อาโหลก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม identityv เนาะ วันนี้เราก็จะมาเล่นกาลาเทียกันเนาะ เอ้ยกาลาเทียวะเออกาลาเทียถูกแล้วไม่ใช่กาลาเบีย เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็ไม่ใช่กาลาเทด้วย <laughs> แล้วก็ไม่ใช่กาลาทีด้วยฮัลโหล โอเคอย่าพูดมากทำเพลงไปดูในเกมกันเลย อุ๊ยกินอะไรเหม็นเหมือนขี้หมาเลยอีห่า โอ้ยพี่เทียใจเย็นนะพี่ น่ะตอนนี้ก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อย ถ้าเราเกิดตรงนี้เครื่องนู้นต้องมีเซอร์อย่างแน่นอน ใครว่าไม่มีเทียว่ามี ไหนอยู่ไหนเอ่ยนะ นั่นไงเจอแล้วใครเอ่ย แอนนี่แน่นอน แอนนี่ โอ๊ะโอ๊ยดักความไหมดัก ไม่ดักใช่ไหมสวยเลย เอออยู่ไหนนะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ดัก เอาแล้วตรงนู้นใครทำอะไรแตกอะไปหาดีกว่า เล็งรูปปั้นอ๋อ นั่นไงเจอแล้วพี่แอนนี่แล้วก็พี่โค เอาใครก่อนดี เอาพี่โคก่อน ตัวอันตราย แล้วรีบใช้ปืนนี้ เอ้า แล้วพี่โค โอ้โห ถ้าตีเร็วกว่านี้คงจะโดนอะโอ๊ย นี่ก็ตีไม่โดนแล้ว โอ๊ย ตีโดนสักทีเถอะ โอ๊ย โดนสักทีเถอะ อื้อหือชัดเลยมันจุกแล้วตรงนี้ยับแน่ โอ๊ย ตีก็แขนก็สั้นเกิน โอ๊ย เออทีอันนี้โดนเฉยงงนะ โดนได้ไงก่อนอันนี้เนี่ย เอ้ยแล้วเกมก็ค้าง โอ้โห ก็คงไม่แปลกก็ว่าทำไม เดินแปลกๆวะ <laughs> ที่แท้ ปิง โอเค พี่โคจะหนีเทียไปไหน หนีเทียไม่พ้นหรอกซึ่งอันนี้โดนได้ยังไงงงนะ ไป ไปนั่งตรงนั้นกันเออ อยู่ใกล้ๆเครื่องด้วยจะได้โซนเครื่องไปด้วยเลย มานั่งนี่เลยตรงไม้สองแผ่นเนี่ย โซนง่ายดี นั่งลงไปนะคะ ยังไงมีใครจะมาช่วยเปล่า โอเค จะมีใครมาช่วยหรือเปล่า ไหนเล็งดูหน่อยสิ รอยเท้ารอยเท้าใครเอ่ย อ้าวนั่นไงพี่แอนนี่ ขอเล็งรูปปั้นหน่อย โอ๊ย ไม่โดน โอ๊ย นี่ก็ไม่โดนอีก โอ๊ย ไม่เป็นไรแล้ว กลับมาดูต่อแบบนี้ก็ได้ ไหนจะมีใครมาช่วยหรือเปล่า เดินดูหน่อยสิ พี่แอนนี่ก็อยู่ตรงนู้นคนนึง เอานี่ไงแอนนี่คน เอาไง ช่วยไหม โอ้ตีโดนเก้าอี้ โอ้โห อ๋อพี่โค พี่โคขยับหน่อยพี่ โอ้ยแบบนี้มือถือไม่พร้อมก็ไม่ต้องหยิบมาเล่นนะพี่ ไม่ใช่หรอก เพราะอะไรหรอ เปลือง เอ้ยไม่ใช่ เป็นภาระทีม โอ้แล้วพี่แอนนี่สองคนมาทำอะไรเนี่ย โอ๊ย โอ้ยพี่ พี่ พี่อย่าช่วย ไม่งั้นเดี๋ยวหนูส่งหาพี่เกตจริงๆนะ พี่แอนนี่อยาก อยู่กับพี่เกตมากใช่ไหมถึงชอบมายั่วเทียเนี่ยฮะ นี่ พี่โค ขยับหน่อยก็ได้นะพี่ ไม่ขยับก็นั่งเฟสสองไปซะ สงสัยจะยืนจนเมื่อยแล้วใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรนะจ๊ะ นั่งลงไปให้หายเมื่อย แล้วก็บินสู่ขิตในวันที่ดือไปซะ ตรงนั้นน่ะ เทียจำได้ว่าพี่แอนนี่สองคนวิ่งไปตรงนั้น โอ้ยค้าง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  โอ้ยเกมกากจัด อ่าตรงนั้นใครทำอะไรแตกไม่ปั่นเครื่องนานนะสิ ไหนพี่แอนนี่คนไหนไม่ยอมปั่นเครื่อง โอ้ยนี่ก็เดินติดตลอดเลยเนาะความปิ้งเนี่ยฮะเหรอ ไหนดูหน่อยสิ ตรงนี้มีใคร มีใครดักไม้หรือเปล่า ไหน โอ้ยตีไม่โดนความปิงด้วย อะไรยังจะมายืนเยอะๆอีกเหรอ จะเอาใช่ไหม โอ้ยเดินอ้อมทางนี้ก็ได้ว่ะ เออ ง่ายดี อ้าวแล้วพี่แอนนี่คนนี้ไปทำอะไรตรงมุมตึกวะนั่นน่ะ โอ้โหสภาพ โอ้โหแล้วยังจะพับไม้ใส่เทียอีก โอ้โหสภาพ จะการซีนความสวยของเทียขนาดไหนเทียสวยไม่พอหรอถึงวิ่งหนีเนี่ย ถึงแม้เทียจะสูเอ้ย สวยเท่าพี่เกตไม่ได้อะนะ ถ้าพี่ยังหนีหนูมากนะ จะส่งให้พี่เกตจริงๆนะ พี่แอนนี่กลับมาหาเกต เอ้ยไม่ใช่กลับมาหาเทียเถอะ โอ้โอ้ยนี่ก็เดินติดจังเลยเนาะ เรื่องนี้ต้องถึงหูเดฟแล้วไหม เออแต่เอาจริง เพิ่งรู้ว่าเขามีการจับจิ้น เออแอนนี่กับเกตด้วย ถามว่าไปรู้มาจากไหนหรอ ไปเจอมันใน ติ๊กต็อก เนี่ยฮัลโหล คือก็เพิ่งรู้อะ แต่ถามว่าจิ้นคู่นี้หนักไหมก็ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ เพราะไม่ค่อยชอบจิ้นคู่หญิงหญิงเท่าไหร่อะนะ โอเค คิดว่าโอ้ยโดนพับไม้ แต่ไม่กดหรอกเกาะทองเนี่ย เก็บไว้ใช้กับลักกี้ดีกว่า เผื่อลักกี้มันจะได้ปืนแล้วเอามายิงเรา โอ้ ตรงนี้มีห้องวีสวยเลยค่ะ ลงไปนั่งห้องวีนะคะ นี่ค่ะ นั่งลงไป ไหนดูซิจะมีใครมาช่วยหรือเปล่า ถ้ามาช่วยเทียไม่เอามันไว้แน่ ไหนใครจะ โอ๊ย เกือบตกซะแล้ว โอ้จะว่าไปมองดีๆเทียก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย อ้าว นั่นไงมาแล้วเร็วพี่แอนนี่เทียไม่มีเวลาว่า โดดตามเลยสิคะ ได้เลยแผนหนึ่ง อี เอ สวยๆค่ะ ขอฟาดโหน่งอีกทีสิคะ โอ้ น่าเสียดาย เดินช้าไป เอ้ย ไม่ใช่เข็นรถเข็น ช้าไปไม่งั้นคงได้เทอร์เลอร์ โอ้ยโดดไปแล้วอะวางรูปปั้นดักได้ไหมโอ้ยไม่โดนอะ โอ้ยไม่เป็นไรเรารีบกลับไปซ้ำเอ้ยไม่ใช่กลับไปเอาพี่คนนี้นั่งก่อน เดี๋ยวพี่เขาใช้ลูกเองอีก อ่ะนั่งลงไปนะคะเพราะตอนนี้ตีพี่แอนนี่คนนั้นก็ล้มแล้วเหมือนกัน ตอนนี้คนที่ยังไม่ฟาดโดนฟาดสักแผลเลยก็พี่ลักกี้นั่นแหละ เอ้า เอ้าไม่โดนไกลไปอ่ะ อันนี้ก็ไม่โดน โหอันนี้ก็โดนแค่คนคนเดียวแหละ ส่วนคนนั้นอะคราวนี้ไม่ปล่อยแน่คราวนี้ต้องโดนเทอร์เลอร์ให้ได้คราวนี้ต้องโดนเทอร์เลอร์ให้ได้พี่ โอ๊ยหลบทันอีกโอ๊ย โอ๊ย ต้องโดนต้องโดนเออเทียว่าแล้วว่ามันต้องโดนเธอเด้อ อย่างนี้ก็สวยสิคะข้ามไม้แบบสวยๆแล้วก็จิกวิกพี่เขาขึ้นมา ลงไปนั่งห้องบีเหมือนเดิมนะคะพี่ค่ะไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่มีใครอยู่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวกลับคฤหาสน์ไปพี่เกตยินดีต้อนรับแน่นอนค่ะ พี่เกต บอกกับเทียไว้แล้วว่าถ้าเจอพี่แอนนี่ฝากจัดการเป็นพิเศษหน่อยให้รีบส่งกลับบ้าน เพราะฉะนั้นพี่แอนนี่เบอร์สองก็มานั่งเก้าอี้เลยนะคะ เอาตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ นั่งลงไปคราวนี้พี่ลักกี้อยู่ไหนเอ่ย เมียพี่เบนอยู่ไหนเอ่ยอ้าวนั่นไงเครื่องสารเปลี่ยนเป็นเท และพุ่งไปหาผู้ หวัดดีค่ะพี่ลักเอ้ยหวัดดีค่ะพี่ลักกี้ค่ะ พี่เบนฝากเทียมาถามว่า ทำไมพี่เบนไม่ยอมกลับบ้านเอ้ยไม่ใช่ทำไมพี่ลักกี้ไม่กลับบ้านมาสองวันแล้วพี่ ลักกี้ไปทำอะไรมาทำไมไม่กลับบ้านพี่เบนถามมา พี่ก็เปล่าไปทำอะไรมาซะหน่อยพี่ก็แค่ไปเต้นตามผับเอง เมื่อกี้พี่พูดอะไรนะเทียให้พี่พูดใหม่ เปล่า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 พี่ไม่ได้ไปแดนอะไรตามผับเลยพี่เปล่าพี่เปล่า พี่เปล่าสตอไม่เชื่อหรอกเทียไม่เชื่อเทียจะฟ้องพี่เบน ไม่นะเทียอย่าพี่ขอร้องพี่ขอร้องอย่าฟ้องอย่าฟ้องเบนเลยนะ พี่ไม่อยากโดนไอ้นั่นอะ โดนอะไรหรอ เออเทียพอจะรู้แล้วล่ะค่ะ โอ้ยหมุนให้ด้วยอะเอาไงดี เขาทำตัวน่ารักนะแต่พอตอนไปเล่นเซอร์แล้วแบบ เวลาเขาฆ่าได้สามคนอย่างเงี้ยแล้วพอแบบ เหลือเราแค่คนเดียวอ่ะบางครั้งเราก็จะชอบทำแบบเนี้ยพอตีล้มก็จะชอบคลานไปหาเขาแบบยอมอ่ะ เออคือแบบแล้วเขาก็ไม่มีความอ่อนโยนหรือบางคนแทบก็ไม่ปล่อยเลยด้วย อ่ะถือว่าเราสงสารนะคิดถึงตอนสภาพตอนที่เราเล่นเซอร์บ้าง ตอนเล่นเซอร์เราก็เคยอยากเจอฮันใจดีบ้างแต่ก็ไม่เคยเจอเลยเพราะฉะนั้นเราก็ใจดีกับเขาบ้างแล้วกันนะ คนอะไรสวยและยังจิตใจงามอีกเออเทียเทียเทีย พี่ลักกี้คะบอกหน่อยเทียสวยไหมคะ สวยมาก